เอาเอ้ยเอาขึ้นแล้วครับโอ้โห มาใครจะเป็นผู้โชคดีครับ ขุดตอครับขุดตอ โอ้โห เขาจะทำการขุดตอครับกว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 บโอ้โห โอ้กว่าจะได้แต่ละตอแต่ละตอนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะเนี่ย พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแมคโครขุดตอกันบ้างครับ ค่อยๆล้วงค่อยๆตะล่อมไปเรื่อยๆครับ ตอเบลเลอร์เลย น่าจะเป็นตอของต้นเงาะหรือไม่ก็ต้นไม้ที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ต้องขุดออก ที่ในบริเวณตรงนี้ต่อไปก็จะต้องเป็นสวนทุเรียนนะครับนี่ฮะ เป็นสวนทุเรียน ยันมาครับ เอาละครับเอาขุดครับขุดครับขุดครับโอ้โห กว่าจะออกได้นี่ต้องไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ต้องขุดหลุมเบลเลอร์เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูดิฮะ ขุดตอครับ รากใหญ่ก็ต้องใช้ วงกว้างๆหน่อย เอา โอ้ดินไม่แข็งครับจ้วงได้สบายครับดินเหนียวๆนะชุ่มชื้นดีช่วงนี้เป็นหน้าฝน ดินชุ่มชื้นดีครับ แมคโครก็ล้วงขุดเลยครับขุดเลยเอาขุดครับ ขุดรอบๆขุดรอบๆก็จะได้งัดตอขึ้นมาได้นะ ถ้าใช้คนขุดนี่ก็คงจะ3 วันนะครับ <laughs> แมคโครขุดไม่เกิน10 นาทีครับ เอาครับ ขุดเรื่อยๆครับขุดตะล่อมตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆ ต้องเอาตอไม้ออกครับ จะให้เพื่อนๆดูครับนี่ครับ โอ้โห ตอนี้ใหญ่มากเลย เบลเลอร์เลยครับ ถ้าขุดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวแมคโครก็จะต้องเอาดินลงมากบอีกครั้งหนึ่ง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ยันมา3 ตัน 3 ตันครึ่ง เคลียร์หน่อยเคลียร์พื้นที่หน่อยครับเคลียร์พื้นที่หน่อยอ้าวเคลียร์พื้นที่หน่อย ขุดครับขุดครับขุดเข้าไปขุดเข้าไปพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแมคโครขุดตอครับ <laughs> โอ้โห รากไม้นี่ลงไปลึกมากๆเลยนะ ขุดตอแต่ละอันนี้ก็ต้องเล่นกันไปลึกอยู่เหมือนกันนะฮะ ดูดิโอ้ ถ้าเป็นแมคโครใหญ่นี่จ้วงทีเดียวครับงัดขึ้นมาเลยฮะ แมคโครเล็กทนไม่ไหวครับ แมคโครเล็กก็ต้องตะล่อมตะล่อมเคลียร์พื้นที่กันหน่อย แมคโครเล็กกำลังเขาน้อยครับ กำลังน้อยก็ทำงานได้ สู้แมคโครใหญ่ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นงานสวนนะฮะก็ถ้าไม่เร่งด่วนอะไรนะครับแมคโครเล็กก็จะไปง่ายนะครับเข้าตามสวน ตามที่ แคบๆง่ายชาวสวนก็เลือกใช้แมคโครเล็ก แล้วแต่งานครับ งานแปลงใหญ่อยากได้เร็วอยากได้ไวก็ใช้แมคโครใหญ่ มีทองไหมเนี่ย ขุดไปขุดมาเจอหีบทองขึ้นมายุ่งเลยครับงานเข้าเลย <laughs> มี FC คนไหนที่ขับแมคโครบ้างครับ ขอถามหน่อยนะฮะเวลาที่ท่านขุดดินแบบนี้นะฮะท่านเคยเจอหีบทองไหม <laughs> จะมีไหมหีบทอง หีบทองที่ญี่ปุ่นเขา ชาวญี่ปุ่นเขาฝังไว้อะ แต่เขาฝังไว้ป่านนี้เขามาเอาไปหมดแล้วครับนะฮะ โอ้โห ต้องขุดบริเวณกว้างเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ารากเขาค่อนข้างใหญ่นะครับนะฮะ เนี่ยดูดิ เอาเรามาดูนะฮะว่าเขาจะขุดตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาจะขุดแบบไหนวางแนวยังไงแบบไหนอย่างไรผมก็ยังมองไม่ออกเหมือนกันนะฮะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มีโอกาส ได้เห็นนะครับแมคโครขุดตอนะครับโอ้โหรากไม้ใหญ่มากเลยดูดิ เห็นไหมครับ มิน่าล่ะเขาถึงต้องเคลียร์บริเวณข้างๆก่อนนะฮะ ขับโดยเหียมิตรนะครับ โอ้ดู ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนครับนี่ครับ เอาครับต้องขุดครับโอ้โหรากใหญ่มากเลย ว้าวงัดขึ้นไปครับ ทั้งงัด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 เอางัดทั้งงัดงัดอย่างเดียวครับวันนี้ครับ <laughs> ดูเลยครับลึกมากครับ โอ้โหขุดตอเดียวนี่ ต้องใช้พื้นที่กันขนาดนี้เลยหรือนี่ โอ้ดูดิ สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆ ขุดลงไปลึกมากเลยครับนะฮะกว่าจะได้ตอหนึ่งนี่ โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะดูดิ รากเขาอยู่ลึกนะครับ ยังฮะยังฮะ เอาต้องข้างงู้นอีกด้วยเอา งัดใหญ่เลยครับโอ้โห โอ้โหผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับเขาขุดตอ คือ ตอขนาดนี้คือต้องขุดหลุมกว้างขนาดนี้เลยครับดูสิครับ ก็คือต้องเคลียร์รากข้างๆให้ออกก่อนนะฮะ มันก็ไม่ได้ออกง่ายๆนะครับนะฮะ ต้องบอกว่ากว่าจะเอาออกได้แต่ละตอนี่โหย แมคโครนี่เสียวฟันเลยครับดูดิครับ ดินข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวนะฮะ งัดครับงัดครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห ทั้งขุดทั้งงัดทั้งขุดทั้งงัดครับ ดูดิ แมคโครนี่เสียวฟันไปหมดเลยครับ หลุมเบ้อเร่อเลยนี่ครับ เรามาดูกันนะว่า เขาจะเอาออกแบบไหนอย่างไรนะฮะ พาเพื่อนๆ FC ที่ชอบ ดูการทำงานของแมคโครนะครับ พามาชมครับ ยันมาครับ โอ้โหตอเดียวแต่ดูดิบริเวณในการขุดนะฮะ โอ้ย จะต้องขุดหลุมกว้างมากเลยครับดูดิฮะ ป๊าด สุดยอดแท้เอาดินขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะต้องเอา ดินกบลงไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แมคโครเล็กก็ค่อยๆทำงานไปเรื่อยๆครับนะฮะเพราะว่าตัวเราเล็กกำลังเราน้อย เราก็ค่อยๆทำครับ ยังครับยังไม่ออกครับยังไม่ออก ยังครับนี่ฮะตะล่อมข้างนี้อีกแล้วครับนี่โอ้ย <laughs> หลุมลึกมากเลยครับ ตอใหญ่นะฮะก็ต้อง ใช้การตะล่อมข้างๆดูดิฮะเคลียร์พื้นที่นะฮะโอ้โหกว่าจะเอาออกได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องตักดินขึ้นไปเป็นกองเลยครับดูดิฮะ จ้วงเข้าไปครับจ้วงเข้าไป จ้วงเข้าไปครับจ้วงเข้าไป ยังครับยังไม่พอครับยังไม่พอครับขุดไปอีกครับ เหมือนการขุดหาสมบัติเลยครับเอา งัดฐานตัวเองครับโอ้โห ดังกรึบเลยฮะเสียวฟันเลยครับ <laughs> ไม้ไปโดนงัดฐานตัวเองครับ เอาเรามาดูกันครับว่าเขาจะเอาออกยังไงนะครับ เรามาดูกัน นี่ก็น่าจะเตรียมครับเตรียมตะล่อมข้างๆด้านนี้ครับ ยังไม่ออกง่ายครับ โอ้โหยังไม่สะเทือนเลยครับ ดูดิ ยังไม่สะเทือนเลยอ่ะโอ้ยรากใหญ่มาก น่าจะต้องขุดข้างนี้อีกนะครับ อ๋ออาจจะขุดเฉียงๆหน่อยครับขุดเฉียงๆหน่อย โอ้ ขนาดบุ้งกีโดนลากนี่งัดยังไม่สะเทือนเลยครับ ขุดลงไปอีก <laughs> ลึกประมาณ2 เมตรครับ ดูดิ นี่ ขุดข้างนี้อีกครับนี่ครับขุดข้างนี้อีกหน่อยหนึ่ง เอาออกอีกหน่อยครับเอาออกอีกหน่อยอ้าวเอาวางไว้ตรงนี้เลยครับขุดแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลย เอามา งัดไป ต้องออกให้ได้ครับ อะไรจะทนแมคโครไหวครับ ตอนนี้ขุดไป3เขาเรียก3ข้างแล้วนะครับ ข้างที่4กำลังจะ งัดออก <laughs> ขุดดินก่อน เอาละเริ่มขยับแล้วครับ โอ้โหโอ้โหกุบกับกุบกับไปหมดเลยครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหดูรากมันเหนียวมากเลยครับ เรียบร้อยครับงัดจนขาดจนได้ครับ เอาแล้ว โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะเนี่ยฮะเอารากไม้ออกเนี่ยต้องบอกไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เอาครับเอาจะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้ว เอาหงายแล้วครับงัดหงายนะโอ้ โอ้รากเขาออกข้างๆครับนะฮะตรงกลางไม่มีรากแก้วสักเท่าไหร่นะครับรากมันจะออกด้านข้าง โอ้โหใครโดนท่อนนี้เข้าไปหนึ่งท่อนนี่พอเลยครับ <laughs> นี่ฮะโอ้โหตอเบลเลอร์เลยดูดิ ตอใหญ่มากครับ อ๋อเขาไม่มีรากแก้วแบบลงไปลึกนะครับคือรากเขาจะออกด้านข้างนะครับ ดูดิมิน่าล่ะต้นไม้บางชนิดเขาถึงล้มง่ายนะฮะ รากเขาไม่ได้ฝังลงไปลึก แต่รากจะออกไปด้านข้างนะครับ น่าจะเป็นการไปหาอาหารกินได้ง่ายนะถ้าลงไปลึกก็เหมือนกับ พื้นด้านล่างเขาไม่มีอาหาร เขาก็เลยไม่ลงไปลึกนะฮะ ก็เขี่ยดินออกหน่อยครับแมคโครก็คุยเขี่ยดินออกหน่อย เอาพาเพื่อนๆมาดูแมคโครขุดตอนครับ กว่าจะได้หนึ่งตอนเนี่ยโอ้ยใช้เวลานานพอสมควรนะครับดูดิครับโอ้โหใหญ่มากครับ ดูดิฮะ โอ้โหใหญ่เท่าฐานแมคโครเลยดูดิ เอาละครับแมคโครจิ๋วเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับลุยครับนะฮะเอาตะล่อมตะล่อมหน่อยครับ ขูดเอาดินออกให้หมดนะฮะ คุยเขี่ยดินออกให้หมด งัดใหญ่เลยครับงัดใหญ่เลย เอางัดครับงัด โอ้โหใหญ่มาก รากแก้วที่จะลงไปลึกไม่มีนะครับนะฮะรากเขาจะออกด้านข้างนะครับแมคโครเขาจึงขุดเป็นสี่ด้านเลย ดูดิฮะสังเกตดูไหมครับ รากเขาจะอยู่ด้านข้าง รากไม่ลงไปลึก เอาได้แล้วได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาแล้วจะงัดขึ้นแล้วเอาใครจะเป็นผู้โชคดีได้ท่อนนี้ไป ใหญ่มากเลยครับโอ้โหหนักกี่ร้อยโลไปเนี่ย <laughs> ใหญ่เท่าฐานแมคโครเลยครับดูดิครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วก็จะขึ้นรถได้ยังไงครับ เอางัดครับงัดครับเอางัดยังไงครับเอาต้องหาเหลี่ยมครับหาเหลี่ยม หาเหลี่ยมนะครับเอาหาเหลี่ยมครับเอ้ยเอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยเอายังงัดไม่ได้ครับเอาเอ้ยเอาขึ้นแล้วครับโอ้โห มาใครจะเป็นผู้โชคดีครับมา เอาคันของใครครับคันของน้องเป้ยครับ โอ้โห แมคโคร ดูดิ เอาคันของใครคันของน้องบัสครับนะฮะ โอ้ใหญ่มากเลยครับขุดตอครับงานนี้ครับ <laughs> กว่าจะได้หนึ่งตอนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยฮะเอานี่ฮะ ตอใหญ่มากครับดูดิครับ สุดยอด เอาคันไหนใส่ครับรถน้องบัสใส่ครับมาครับมา เอาเดินหน้ามาเดินหน้ามา จะได้ถอยหลังใส่ครับ สุดยอด ใหญ่มาก <laughs> ดู ถอยเลยถอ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 ย ถอยเลยถอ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 ยไปถอยไป เอาครับ โอ้โห กว่าจะเอาขึ้นรถดำได้นี่ เบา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 เดี๋ยวติดหน่อยนึง อ้าวเบาโอ้โหไม่ง่ายนะครับนะฮะยกขึ้นมากเกินก็ไม่ได้ครับหลุดครับ เอาใหม่ครับ รถดำสูงครับ เพราะว่าตอมันค่อนข้างใหญ่ครับนะฮะ ก็จะต้องหาเหลี่ยมก่อนครับหาเหลี่ยมดีๆ มาเรามาเป็นกำลังใจให้กับรถแมคโครกันครับ กว่าจะเอาตอขึ้นได้นี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยฮะตอนี้ใหญ่ครับ ตอใหญ่นักเหรอเดี๋ยวเอาออกก่อนครับ เอาตอเล็กๆไปก่อนนะฮะนี่ครับ <laughs> ตอใหญ่ยังเอาขึ้นไม่ได้นะครับ เอาตอเล็ก ขึ้นก่อน โอ้โหสุดยอดจริงๆเอาละฮะเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาชมคลิปต่อไปนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราดูว่าคลิปต่อไปนั้นตอใหญ่จะเอาไปยังไงครับจะขึ้นยังไงครับ เพราะว่าแมคโครนั้น ตัวเล็กนะครับเขาจะสุดเอื้อมนะฮะยกขึ้นมากก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการที่เขาจะงัดขึ้นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ ถ้าตอเล็กๆก็ขึ้นง่ายครับเห็นไหมครับ ตอนนี้จะเล่นของใหญ่ซะแล้วครับ มาชมกันครับ ตอใหญ่นี้จะขึ้นรถยังไงครับใหญ่เหลือเกินครับโอ้โห ถ้าเป็นแมคโครใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ คันนี้เล็กครับแมคโครจิ๋วครับมาดูว่าจะเอาตอใหญ่ขึ้นได้อย่างไร เอาครับกำลังหาเหลี่ยมอยู่ครับตอนนี้ หาเหลี่ยมอยู่หาเหลี่ยมอยู่เอาละจะเอายังไงดีเนาะ ถ้าเอาไม่ขึ้นนี่ก็ต้องใช้เชือกมัดแล้วครับ เอาครับเรามาดูครับแมคโครจะเอา ตอใหญ่ๆขึ้นได้ไหม เอายังไงครับเอายังไง เอาครับเอายังไงครับเอาอาจจะไม่เอาขึ้นนะครับ อาจจะต้องเคลียร์หลบครับมันใหญ่เหลือเกินครับเอาไปไม่รอดครับ เอาไปไม่รอดก็วางไว้ขอบสระเลยครับ เอาไว้ตรงไหนดีครับเอาไว้ตรงไหนดี ดูเหมือนว่าจะไม่เอาไปครับ เอาทิ้งไว้ขอบสระนี่เลยครับ โอ้โหมันใหญ่เหลือเกิน ถ้ามีอีกทางหนึ่งถ้าจะเอาไปได้ก็ต้องใช้เชือกรัดนะครับใช้เชือกรัด แล้วก็ยกขึ้นครับสรุปว่าไม่เอาไปครับ ทิ้งไว้ตรงนี้เลยครับ ทิ้งไว้เลยครับสรุปแล้วคือไม่เอาไปนะครับนะฮะ เฮียมิตรบอกว่ามันใหญ่เหลือเกินเอาทิ้งไว้ตรงนี้แหละ